โอ้ เราเดินมา นี่มาตรงนี้พอดีรถไฟกำลังไปพอดีเลย โอ้โหคนเต็มเลย โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร่มหุบนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศเอ้ยนี่มีปลาทูด้วย ไหนปลาทูห้าตัวหนึ่งร้อยตัวร้อย
จ้าร้อยเดียวจ้าห้าตัว
อ๋อครับ
มีห้าตัว
เดี๋ยวขอเดินดูกัน
ตัวมี
อ๋อตรงนั้นตรงนั้นคือสถานีเหรอ เอาหรือหรือว่าเราเดินย้อนไปนี้ก่อนไหมแล้วเราค่อยเดินย้อนกลับไปสถานีเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถ อ่ะไป เดี๋ยวขอเดิน เดินเล่นตลาดร่มหุบก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปที่อื่นวัดชะ เนี่ยผักผักชะคราม เขาเอาไปทำอะไรกินนะ อ๋อ ปูปูปลา สุดยอดเลยอ่ะ นี่ปูสามร้อย แต่คนเยอะมาก นี่ก็เดินตรงไป แล้วก็เดินกลับ มีปลาตัวละเจ็ดสิบ ปลาตัวละร้อย ปลาตัวละร้อย ปลาตัวละเจ็ดสิบ ปลาตัวละเจ็ดสิบตัวละร้อย ถูกมาก ปลาถูกมาก นี่อ๋ออันนี้โลละร้อย <laughs> โลโลละร้อย ซื้อปลาทูไปทอดไหม ปลาทูมันถุงละร้อย โอ้ทุกคน ตัวใหญ่มากถุงละร้อยถุงละแปดสิบ มา อะไร อุ้ยอันนี้มีแบบว่าขนมด้วย จึ๊บจึ๊บ โอ้อันนี้เป็นผักนะฮะ โอ้นุ่น ยาวไปนุ่น โอ้ วิปลาหลาม ปลาหลามน้อย กิมซี่หอม อืมแต่เขาไม่ได้บอกราคา เออ กิน โอ้ตอนนี้คนอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ ห่อละห้าสิบ ดูเดี๋ยวดูดูคน ดูบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเยอะมาก อันนี้คือเป็นช่วงที่แบบรถไฟผ่านไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ตอนรถไฟผ่านเขาก็จะหุบล่มต่างๆเข้าไปให้รถไฟผ่านพอรถไฟผ่านไปปุ๊บก็จะเป็นอันนี้ ในทาง กล่องละหกสิบ อืม วันนี้คนเยอะ เออกางเกง ตอนนี้ฝั่งนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ อืม ของทะเลของทะเลเยอะแยะมากมายแถวนี้ อืมปลาทู โอ้ โอ้เป็นแบบ เดินไปดู โอ้ยปลา น้ำมะพร้าว อืม คือเราอะ เดินมาแบบ ระยะหนึ่งแล้วอะมันก็จะมีแบบว่า แม่ค้าที่แบบดีดีก็มี แม่ค้าที่แบบ พูดไม่ดีก็มี คือถ้า คนที่เอ่อ พูดไม่ดีอะเนาะก็อยากจะบอกฝากบอกไว้ว่าถ้านักท่องเที่ยวเขาไม่มาเดี๋ยวก็จะร้องไห้กันอีก ก็จะไปว่านักท่องเที่ยวแบบ โอ้เยอะอะเราเดินเข้ามาคือเขาพูดภาษาไทยนักท่องเที่ยวก็ยิ้มอ่ะเขาก็พูด เขาก็พูดแบบยิ้มยิ้มอะนะแต่ว่าคำพูดของเขาอะ เราฟังแล้วเราก็สะอึกเลยแบบ เยอะอยู่ ป่ะ แต่ว่าคนที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสพูดดีก็เยอะนะฮะก็จะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่แบบ พูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้คือเขาไม่ได้พูดกับเรานะเขาก็พูดกับ เอ่อพูดใส่นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย อู้
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาสามนาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี
อู้ อุ้ยอุ้ย
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแล้วโปรดจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วครับ
โอ้ โอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบขอบคุณครับ
รถออกแล้ว เราไป หาที่ยืน โอ้ยรถรถจะออกแล้ว ใช่เดี๋ยวรถก็จะมาอ๋อเขาต้องออกจากฝั่งนู้นนี่ ฝั่งฝั่งด้านนู้นใช่ไหมแล้วมันก็มาปื๊ดไปทางนี้เดี๋ยวเรานั่งกินนั่งดื่มอะไรแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวรถไฟฟ้าเอ้ยรถไฟฟ้ารถกำลังจะมาแล้วรถจะมาแล้วรถจะมาแล้ว เราเข้ามานั่งด้านในร้านแล้วก็นั่งดื่มน้ำแล้วเพราะว่าข้างนอกมันอันตราย
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจาก
หยิบมือถือ แล้วข้างบนคือหยิบมือถือไปเลยนะ อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ไปทุกคนหลังจากที่รถไฟ ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เดินกันต่อนะครับ อืม นี่มี ชายของเยอะแยะเลย อืม นี่ ร้านของใช้อ๋อสุดทางแล้วเนี่ย สุดตลาดพอดี โอ้ยอันนี้ก็มีอันนี้ก็เป็นแบบร้านกาแฟนะ ร้านข้าวก็มี อืม ร้านค้า อ๋ออันนี้เป็นสุดทาง หมดแล้วไป เดี๋ยวเดินกลับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถ เดินกลับ
ร้านตอนนี้ใกล้กว่าครั้งที่แล้วที่เคยไปอีกผมว่าใกล้กว่า
อ๋อใช่ไปเราต้องกลับ <laughs> เพราะว่าเราต้องไปไปขึ้นรถ ไปเราเดินย้อนกลับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟ แม่กลอง เดี๋ยวเดินย้อนกลับ มานะ อุ้ยคนก็เยอะมากวันนี้ มันก็จะเป็นแบบ feel นี้ตลาด ตอนที่แบบว่ารถไฟมาเขาจะหุบร่มตรงนี้เข้าไปก็เลยเป็นตลาดร่มหุบนะครับ เป็นตลาดหุบร่มได้ไหม โอ้ คน คนเยอะเยอะแยะเลย โอ้ ทำไมคนเยอะขนาดนี้
เดินไม่ได้
โอ้โห เยอะเกินอ่ะคนอ่ะ
เดินไม่ได้
เดินต่อเดินต่อ โอ้ ของฝากนะฮะ
นะคะ one hundred บาทด้วยค่ะ
ครับ เดินตามกันไป ต้องเดินตามกันไปอย่างนี้แหละ ให้ดูสภาพ <laughs> สภาพความเป็นจริงในการเดิน <laughs> ว่าเรามันคนมันเยอะขนาดไหน คือที่แบบว่าเพจ เพจอื่นเขาจะถ่ายรูปสวยๆดูบรรยากาศแบบอุ๊ยเดินชิลอ่ะเนี่ยไม่ได้ชิลนะ <laughs> เราต้องเบียดคนพอสมควร แต่ว่ามันก็ตลาดมันก็น่ารักนะมาถ่ายรูปมา นั่งดื่มมานั่งดริงอะไรอย่างนี้ได้เนาะ โอ้ย กางเกง กางเกงช้าง อ่ะเนี่ยตัวนี้เริ่มว่างแล้วเริ่มโล่งแล้ว ร้านผักก็มีนะ เดิน เดินดูไปเรื่อยๆ จืดจืดจืด อุ้ยปลาทู ปู โอ้ ไม่รู้จะหมุนไปทางไหนแล้วทุกคน อุ๊ย ของฝาก มะพร้าวลูกละสามสิบ มีทุเรียนขายด้วยนะ อุ้ย โอ้ อันนี้คืออะไร ผลไม้ ตอนด้านนู้นเป็นผักนะครับ โอ้อันนี้เป็นตลาด นี่เป็น feel ตลาดตลาดสด ผัก เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเดินอยู่ <laughs> รางรถไฟกันเลยทีเดียว อ่ะเดินต่อนู่นสวยจัง อุ้ยปลาเนี่ยปลาทู ปลาทูราคาไม่แพงด้วยนะ สี่ตัวร้อย สี่ตัวร้อยห้าตัวร้อยอย่างเงี้ยแล้วแต่ เหมือนพี่เหมือนพี่เขาขายของแต่เขาพูดเบาๆ อุ้ยปลา อื้อหือดีด อ่ะ อุ้ย อุ้ยปลาปลาอินทรีกล่องละหนึ่งร้อย โอ้โหกิน คือกินกินความกินความเป็นทะเลมันแบบว่ามันปัง ปุ๊บโป๊ โปโป้ไม่หันโปโป้ไม่หัน อันนี้คือเราเดินผ่านมาแล้วนะก่อนหน้านี้อุ๊ย อาหารทะเล อุ้ย ปลาทูโลละเจ็ดสิบโลละร้อย นี่ปลาแดงปลาแดง กล่องละร้อย อ่ะตรงนี้เดินง่ายหน่อยตรงนู้นคือมันเป็นตรงนู้นมันมีพวกร้านขายของฝากแล้วก็ร้านแบบเอ่อเครื่องดื่มเยอะไง โอ้ยเนี่ย โอ้ยน้ำตาล <laughs> ชอบอุ้ยปลาหนึ่งร้อย อุ้ยปลา ปลาหมึก ปลาทูปลาอะไรแบบเยอะแยะมากมาย ทุกคน อยู่ที่ตลาดนะครับ นี่มีทุเรียนด้วยทุเรียนน่ากินมาก หอมมาก เนี่ยปลาทูที่นี่ก็ต้องเป็นแม่กลองเลยนะฮะซื้ออย่าง
กลับ
เออขากลับก็มาแวะซื้อ ปลาทู นั่งงอคอหัก นี่แหละ นี่แหละคือตลาด
ทำไมวันนี้มันเงียบเงียบ เรียกไม่ได้ตังค์เลยครับ
อืม ของฝาก
เนี่ยอีปายเนี่ยอีปายเรียก
หมดแล้ว หมดแล้วทุกคนตอนนี้คือกำลังเดินไปที่
กางเกงช้างสีเหลืองน้ำเงินนี่สวยจัง
เออ ตัวเราเท่าไหร่ไม่รู้
ห้าร้อย
นี่ถึงสถานีแล้วนะฮะ โอ้นี่เยอะแยะเลย นี่ถึงสถานีแล้ว สถานีแม่กลอง thank you อ๋อนี่สถานีแม่กลองก็คือมีแบบพวกร้านอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวถ่ายแบบป้ายแม่กลองแป๊บ แชะนี่ถ่ายถ่ายป้ายแม่กลองแป๊บแล้วก็ เนี่ย ประมาณนี้แหละทุกคนนี้ด้านในก็คือมีแบบว่าร้านขายของกินของใช้ อะไรอย่างนี้นะฮะ อืม เดี๋ยวพาเดินดู เล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะเดินทางต่อเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อไปที่อัมพวานะครับเราก็อาจจะต้องแบบว่านั่งรถต่อไป นี่ แม่กลอง โอ้ อีกที่หนึ่งมาบ่ายสองอ่ะ เนี่ยประมาณนี้นะครับนี่คือคนรอกลับนะ คนเข้ามาตอนเช้าอ่ะนะแล้วก็ ใช้เป็น one day trip ได้นะครับ อ่ะโอเค ให้ดูบรรยากาศเนี่ยคือนักท่องเที่ยวแบบเยอะมาก ด้านข้างก็คือในสถานีเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวร้านน้ำร้านกาแฟร้านอะไรแบบเยอะแยะนะฮะ เดี๋ยวซันก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับทุกคน